โอ้ย มานี่แม่
เนี่ย
เปิดเฮ็ดหยังโดนนี่มันอยากไล่
มันได้เวลากินข้าวแล้วเอิ้นหมู่
โอ้ย เขาหูอยู่ดอกเขาเบิ่งเวลาคือกันแน่ โอ้ยเตียวเด้ล่ะ อีหลีเด้
<laughs> เอา เขาเอิ้นหมู่
เขาหูแล้ว
มันดึกไปหยังนี่
นาฬิกาเขาก็มีเขาไม่ได้ตาบอด
มันดึกไปหยังนี่มันดึกไปหยัง
เดี๋ยวก็ใส่ปากดูนะ แน่หวี เนี่ย แน่
อุ้ยอุ้ย
โอ้
อุ้ยอุ้ย
เว้ย
เขาเช่าบีบแล้ว
บอกว่าอย่าบีบอย่าบีบอะไร แน่ คุณมุนต่อแท้
ใจเย็นเต่าใจเย็นเต่า เอิ้นหมู่เต่าเอิ้นหมู่มากินข้าวเต่า
เขารำคาญแหละเขาบ่แดกหรอกเขานั่นแน่หวี
อุ้ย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  เออ เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 
ห่วย
เก็บจ้าเก็บเศร้าเศร้าเศร้าแล้ว เศร้าแล้วจ้าเศร้าแล้ว ดับเครื่องแล้วจ้าดับเครื่องดับเครื่อง ดับเครื่องแล้วจ้า เนี่ยฟังฝ่ายค้านเขาอภิปรายนี่นะ
ฟังบ่ได้ เปิดแม่ พอดีนี่
<laughs>
โทรศัพท์ใช้ได้ป่ะนี่ เอาบ่ โว้ย ปิด ประกาศขายแท้ล่ะ
เก็บเกือบแม่เก็บเกือบแม่
สิประกาศขายผู้ใดสิซื้อมาซื้อเอาเลย
ประกาศขายหยัง
ขายหวอขายแตดนี่ล่ะ
ห่วยจะวางชั้น
น้ำค้าน
บอนี่ขายได้ดิ แต่อันนี้ขายบ่ได้ดิ
เปิดอยู่นั่นเลยจะเปิดอิหยังกระดอกกระเดียบ่รำคาญเนี่ยบ่
บ่
แน่ ปิด ปิดนี่นี่อ่านเฝ้าไว้แวะแวะแวะอยู่นี่
บ่เปิดไว้นั้น
บ่
คนฟังอยู่น่ะ ห่วยมึก
มึงกับตาเขาถิ่มเนี่ย
เออจ้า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 
อีแดกบ่เขาอ่ะ
แดกจ้าแดกแดก ไปไปไป
ประชาคมเขา ถ้าถามเขาเอาเงินมาตรงนี้เขาจะทำอีกที่ เขาทำตรงโน้น
อะไร เอาแล้ว ดินครับดิน